안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้นะครับสื่อจากทางต่างประเทศนั่นเองได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับแฟชั่นนะครับแล้วก็สไตล์การแต่งหน้าแต่งตัวของสาวปังๆนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมากๆเมคอัพสี่ลุคที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกถึงความแบบเก๋สวยนะครับจากการแต่งหน้าขึ้นคอนเสิร์ตของเซเลบคนดัง หนึ่งในนั้นเนี่ยมีลิซ่าที่ถูกพูดถึงอยู่ด้วยนะครับท่ามกลางกับตัวแม่ระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Taylor Swift Zendaya นะครับแล้วก็ Ariana Grande นั่นเอง ซึ่งลิซ่าเนี่ยถูกพูดถึงในลุคของ บี เอส ที Hyde Park ที่ลิซ่าเนี่ยโพสต์ลงไปใน ไอ จี เช่นเดียวกัน แล้วก็มีการออกมาพูดถึงจากสื่อของทางต่างประเทศบอกว่าลิซ่าแบล็คพิงค์เทพธิดาแห่งอัญมณี ซึ่งของลิซ่าเนี่ยจะถูกพูดถึงการแต่งหน้าเทรนด์แฟชั่นด้วยการติด stone นะครับหรือว่าติดเพชรต่างๆ glitter ต่างๆ ลงไปบนใบหน้าเพื่อประกอบกับการแต่งหน้าแต่งตัวนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งเทรนด์แฟชั่นนะครับทางสื่อได้บอกว่าถ้าหากมีเวลามากขึ้นเนี่ยในคอนเสิร์ตนะครับสามารถที่จะหยิบเอาของมาตกแต่งบนใบหน้าไปด้วย glitter หรือว่าเพชรต่างๆเจวเวลรี่ต่างๆ มากมาย เป็น trick ในการแต่งหน้าแบบสายฝอแบบปังๆนั่นเองลิซ่าของเราเนี่ยถูกพูดถึงด้วยการแต่งหน้าแนวนี้นะครับซึ่งก็สวยแล้วก็เลิศมากๆ การเอาเพชรเอาเจวเวลรี่ต่างๆ หรือว่า glitter เนี่ยมาติดประดับไว้บนดวงตาของลิซ่าเนี่ยถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลย แล้วก็มีรูปชัดๆที่ลิซ่าลงไปใน ไอ จี ด้วยนะครับซึ่งลุคนี้ของลิซ่าต้องบอกเลยว่าในวันนั้นคือสายฝอสุดๆถูกอกถูกใจแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นที่หน้างานทั่วโลกหรือว่าคนที่ติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดียเองก็ด้วยนะครับใครที่ชอบลิซ่าในลุคนี้ที่ บี เอส ที Hyde Park นะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวเนติเซนเกาหลีเขาพูดถึงลิซ่ากันหลังจากที่มีคลิปเปิดกระเป๋าของลิซ่านะครับว่าพกอะไรมาบ้างแม่เกาเนี่ยเขาก็พูดถึงกันด้วยนะครับเกี่ยวกับลิซ่า What's in my bag โดยเว็บบอร์ด The Q นะครับแฟนคลับเนี่ยได้เข้าไปพูดถึงกันว่าลิซ่าพกอะไรมาบ้างแล้วก็รวบรวมมาไว้นะครับเป็นแต่ละอย่างแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นไปเลยว่ามีอะไรที่ลิซ่าเนี่ยพกติดกระเป๋าพกติดตัวบ้าง หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับหลายคนเนี่ยก็บอกว่าลิซ่าในลุคนี้คือสวยจริงๆทรงผมลิซ่าน่ารักมากบางคนก็บอกว่าลิซ่านั้นเนี่ยพูดภาษาเกาหลีดีขึ้นเลยเหมือนตุ๊กตาพูดได้อันนี้เนี่ยแซวลิซ่าไปแล้วหนึ่งคอมเมนต์ชื่นชมลิซ่าว่าน่ารักกันหลายเม้นต์เลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าคนจะเข้ามาดูไม่มากเนี่ยแต่ก็ถือได้ว่าลิซ่านั้นเนี่ยเป็นที่รักของแม่เกาเช่นเดียวกันไม่ได้มีเพียงแค่คนเกาหลีบางส่วนที่ไม่ชอบลิซ่าแต่ว่าคนที่รักและก็ชื่นชอบลิซ่าเนี่ยก็มีมากอยู่นะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยมาชื่นชมในความสวยความน่ารักแล้วก็ความเก่งของลิซ่ากันนะครับมาดูที่ความสามารถกันด้วยเรื่องหน้าตาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะลิซ่าเนี่ยเขาติดอันดับโลกมาแล้วเรื่องความสามารถเองเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าคนเกาหลีบางส่วนเนี่ยจะยังมองข้ามส่วนนี้ไปอีกก็ปล่อยเข้าไปนะครับโฟกัสที่คนที่รักแล้วก็ชื่นชอบในผลงานแล้วก็ในตัวตนของลิซ่าจะดีกว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกันไว้เพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ